โครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ โรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 เป็นโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน ตลอดจนเป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียนที่มีความสนใจพิเศษ ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ซึ่งโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบ ระดับประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้มีการเริ่มใช้หลักสูตรวิทยาศาสตร์พลังสิบ กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในปีการศึกษา 2566 ในการดำเนินงานโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ โรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อดำเนินการส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตามแนวทางโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ระดับชั้นประถมศึกษา มีการจัดทำแผนการดำเนินงาน และโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ของโรงเรียนเครือข่ายวิทยาศาสตร์พลังสิบ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ผู้บริหารสถานศึกษาและครูมีการเข้าร่วมการอบรมเกี่ยวกับโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 สถานศึกษาดำเนินการจัดทำหลักสูตรโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เข้ารับการอบรมเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ สถานศึกษามีการรับสมัครนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เพื่อเข้าร่วมโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ในปีการศึกษา 2566 สถานศึกษาได้มีการจัดตั้งและดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ให้สอดคล้องตามหลักสูตรวิทยาศาสตร์พลังสิบ สถานศึกษามีการจัดทำสารสนเทศของโรงเรียนเครือข่าย และประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องตามหลักสูตรวิทยาศาสตร์พลังสิบ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาให้ครูผู้สอนได้รับการพัฒนาศักยภาพ ด้านการจัดการเรียนรู้ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี โรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ โดยได้มีการส่งเสริมนักเรียนทุกคนตามแนวทางพหุปัญญา ด้วยกิจกรรมส่งเสริมประสบการณ์ที่หลากหลาย เน้นให้เกิดทักษะการคิดขั้นพื้นฐาน การคิดจากการอ่านและการฟัง การคิดวิเคราะห์เบื้องต้น การคิดแก้ปัญหา และการคิดอย่างสร้างสรรค์ รวมทั้งทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 เน้นการนำความรู้ไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ภาคินกำลังทำอะไรคะ
เขียนโค้ดทำให้ตัวละครเคลื่อนที่
ครับ ตอนนี้เขียนโค้ดให้ตัวไหนอยู่
ตัวอ่อนครับ
ตัวอ่อนใช่ไหมคะ โอเคไหนลองกดธงเขียวสิ โอเค เยี่ยมมากค่ะ โอเค วัฏจักรชีวิตของแมลงเต่าทองมีกี่ระยะ
มีสี่ระยะครับ
มีอะไรบ้าง
ไข่ มีไข่ ตัวอ่อน ดักแด้ ตัวเต็มวัย
การเขียน coding ยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
ง่ายมากเลย เราเขียนเองกี่ตัว เขียนเอง
5 อันครับ
5ตัวละครใช่ไหมครับ สุดยอดเลย เก่งมากครับ